กับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องจากที่มีประเด็นก่อนหน้าที่บอกว่าทางวงแพรวพราวคนดูน้อย แล้วก็มีดราม่าหน้าเวที แล้วก็บอกว่าบ่มีคนเบิงประมาณนี้แหละพี่น้อง ล่าสุดในส่วนของทาง อ่า เอฟ ซี ทางแพรวพราวถึงกับลั่นคำนี้เลยทีเดียวว่าให้มาแหกตาดูนี่ หลังจากที่แพรวพราวได้โพสต์สิ่งนี้ ก็ทำเอาทาง เอฟ ซี บอกว่าหัดมาดูของจริงบ้างประมาณนี้พี่น้องอ่าจากที่ทางแพรวพราวได้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะได้ลงภาพหน้าเวทีที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่านี่ขนาดฝนตก งื้อขอบคุณนะคะ มหาชัย ตลาดนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาครว่าซั่นว่าพี่น้องเพิ่นก็ลงภาพเนาะพี่น้องเนาะภาพดังกล่าวนี่เองพี่น้อง แล้วก็อีกหนึ่งโพสต์ที่เพิ่นได้โพสต์เพิ่นกะโพสต์ขอบคุณผู้ชมหน้างานแล้วก็ในกลุ่มปิดถึงแม้ว่าวันนี้จะมีฝนตกตลอดทั้งงาน แต่กำลังใจไม่หายไปไหนเลย ยังคงสนุกไปด้วยกันอย่างหนาแน่นว่าซั่นว่าพี่น้องเพิ่นก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจทิปทุกบาททุกสตางค์ขอบคุณของฝากทุกๆสิ้น แล้วก็ขอบคุณผู้จัด พี่เคขอบคุณเจ้าของสถานที่และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับพวกเราทุกคน นี่แหละพี่น้อง เป็นภาพดังกล่าวที่แพรวพราวได้ลงหน้าเวที แล้วก็ทำเอาทาง เอฟ ซี เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ทันที หลังจากที่ได้เห็นภาพดังกล่าวที่แพรวพราวได้ลงเป็นภาพหน้าเวที ทาง เอฟ ซี เพิ่นกะถึงกับโวลั่นคำนี้เลยทีเดียวว่า เป็นจังใดพวกที่มันว่าบ่มีคนเบิงมาแหกตาเบิงตีตาแตกติสูว่าสันว่า คนหลายคักบ่บาดที่นี่ เขามาดูเพราะว่าคนที่รักเขาทั่วประเทศ มั่นปังคักขนาดใดมาเบิงกันโลดว่าสันว่า เขาดังไปฮอดเมืองนอกเมืองหน้าพุ่นว่าสันว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า เห็นไหมล่ะ คนฮักแพรวพราวมีมากมาย คนดูเยอะขนาดนี้ เป็นไงทำไมไม่พูดถึงบ้างว่าสันว่าป้าด เอฟ ซี ถึงกับอ่าบอกว่าภาพที่แพรวพราวได้ลงนั้น ไม่ใช่ เอ ไอ แต่อย่างใด นี่คือของจริง นี่คือ เอฟ ซี จริงๆ มีแต่คนรัก มีแต่คนสนับสนุน อีพวกที่บอกว่า ไร้คนดู ไร้คนจ้าง มาแหกตาดูเดี๋ยวนี้ป้าดพี่น้อง เอฟ ซี ทางแพรวพราวถึงขนาดลั่นถึง ในส่วนของหน้าเวทีทันทีว่าไม่ใช่ เอ ไอ ว่าสันว่าพี่น้องบอกว่าเป็นของแท้แน่นอนเป็นคนที่รักแล้วก็สนับสนุนแพรวพราวจริงๆว่าสันว่าหลายคนหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าขนาดฝนตกขนาดนี้ยังมีคนแห่ไปดูวงแพรวพราวเลยเป็นยังไงล่ะพากันปากออกบ่ว่าสันว่าพี่น้องป้าดในส่วนของอ่าภาพดังกล่าวทำเอาในส่วนของทาง เอฟ ซี ได้ประกาศทันทีว่านี่คือของจริงนี่คือคนรักจริงๆไม่ใช่แค่ภาพลวงตาว่าสันว่าพี่น้อง ไม่เพียงแค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะจากที่มีทาง เอฟ ซี ได้บอกว่าให้มาแหกตาเบิงมาเบิงของแท้ประมาณนี้แต่ก็มีในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นเขามาเว้าถึงว่าอย่าพากันอวดดีหลายสากมีคนแค่นี้พากันนะลงรั่วๆตอนที่มีคนน้อยๆบางงานแทบไม่มีคนดูทำไมเจ้าของวงไม่เห็นโพสต์บ้างเลยว่าสันว่าพี่น้องปาดในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะทาง เอฟ ซี เพิ่นกับเขามาแห่คอมเมนต์นั่นละว่าปังที่สุดสุดๆไปเลยวงหมอลำแพรวพราวมีแต่คนหักคนหอมประมาณนี้พี่น้องในส่วนของ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์ไว้แบบนี้เนาะพี่น้องแล้วพี่น้องและพี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อเดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้าคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อสวัสดีจ้า